สวัสดีครับ วันนี้ จะเอา ปั๊มน้ำนะครับรถที่วิ่ง 220,000 กิโลมาให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนปั๊มน้ำนะ ทีนี้ถอดแล้วนี่นะ ถอดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูปั๊มน้ำสภาพ 200,000 กิโล นี่ เห็นไหม อันนี้ผมพูดถึงรถเดิมๆนะ นี่ประมาณนี้นะครับนะ ก็ ถ้าได้เปลี่ยนสายพาน timing นะก็ ขอโทษ ถ้าได้เปลี่ยนสายพาน timing นะก็ฝากให้เปลี่ยนปั๊มน้ำไปด้วยเลยนะครับนะ ก็โอเคครับคลิปนี้นะครับเอา ปั๊มน้ำนะครับเชฟตัว5เกียร์นะ ที่วิ่งมาแล้ว 200,000 กว่าโลเดี๋ยวจะพาไปดูเลขไมล์นะครับนะแต่ตอนเนี้ยมันไขกุญแจไม่ได้นะครับ รถมันถอดแบตเตอรี่อยู่นะเดี๋ยวพาไปดู โอเคครับ ฝากนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดูสายพานนะที่วิ่งมาแล้ว 220,000นะครับ ก็ไอ้ที่บอกได้ว่า 200,000 กว่าโลนี่ก็คือรถผมเองนี่แหละครับผมไม่ได้ ซ่อมรถใครนะคือรถผมเองนี่แหละ นะครับนะก็เลยบอกได้ว่า 200,000 โลอ่ะแล้วมันเป็นยังไงนะครับโอเคครับ อันนี้พูดถึงรถเดิมๆนะไม่มีการ modify นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์ครับ